ครับก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนด้วยนะครับ ก็วันนี้มีพัสดุมาส่งนะครับ สาม สามกล่องเลยนะครับ ก็ อันนี้เป็น มอเตอร์นะครับ ก็มาพร้อมกันเลยนะครับ นี่ครับ อันนี้ก็เป็น เอ่อ เครื่องชาร์จแบตเตอรี่นะครับ หนึ่งแปดหกห้าศูนย์นะครับ ลิเธียมไอออนนะครับ แล้วก็ อันนี้เป็นแบตเตอรี่ลิเธียมนะครับ ที่ผมสั่งมานะครับ อยู่ในกล่องนี้นะครับ ก็มาพร้อม มาพร้อมกันสามอย่างเลยนะครับ ก็ขนส่งที่ชอบที่ผมชอบโดยหลักๆก็เป็น เออ เออ เจ เอ็น ที แล้วก็ Fed Express แล้วก็ Kerry นะ ส่งเร็วนะครับ นี่ครับ ก็ไม่ได้มีสปอนเซอร์แต่อย่างใดนะครับ ก็เดี๋ยวมาแกะรีวิวให้ดู กันเลยนะ หลังจากแกะเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ จะ ประมาณนี้เลยนะครับ คือ ของที่ผมสั่งนะครับ มาพร้อมกันหมดเลยนะครับ ทั้งสามอย่างนะครับ สามกล่องนะครับ อันนี้เป็นมอเตอร์นะครับ ห้าห้าศูนย์นะครับ มอเตอร์นี่ก็ เขาเอ่อร้านเขาส่งมาแบบไม่มี กันกระแทกเลยนะครับ ห่อถุงแบบนี้แล้วก็มี bubble นะครับ บางๆนะ ตัวกันกระแทกแบบนี้นะครับ มานะครับ ก็ไม่ได้ใส่กล่องใส่อะไรมาเลยนะครับ ก็ ต้องไปลองดูอีกทีว่ามันใช้งานได้ไหมนะครับ แต่ดูจากภายนอกก็ไม่น่าจะมี อะไรเสียหายนะครับ ก็ปกตินะครับ เอ่อแกนมันก็หนืดอยู่พอสมควรนะครับ ของเบอร์นี้นะ เท่าที่จับดูแล้วก็เคยเล่นมานะครับ ของเบอร์นี้จะหนืดอยู่นะ อันนี้เป็นอีกร้านหนึ่งนะครับ ใน Lazada นะครับ ตัวนี้ ก็สั่งมานะครับ ส่วนมีการกระแทกกับไม่มีเนี่ยก็ขึ้นอยู่กับร้านนะครับ ก็อันนี้ ก็ร้าน อาจจะมักง่ายไปหน่อยนะครับ ก็โชคดีที่ ส่งมาแบบไม่ไม่มีอะไรพังนะครับ อันนี้มาจาก Shopee นะครับ ก็เป็นเครื่องชาร์จนะครับ แบตเตอรี่นะครับ ลิเธียมนะครับ ก็ ชาร์จได้หลายเบอร์อยู่นะครับ ก็ตามที่ เออในกล่องเขาบอกมานะครับ ก็ ชาร์จแบตได้หลายชนิดนะครับ มีระบบ กระตุ้นชาร์จด้วยนะครับ เดี๋ยวจะรีวิวไว้อีกคลิปหนึ่งนะครับ ก็ อันนี้ก็ผ่านไปนะครับ ส่วนตัวนี้สั่งมาจาก เอ่อ Facebook นะครับ ก็ อันนี้ผมซื้อจากพี่คนหนึ่งมานะครับ เป็นแบตลิเธียมนะครับ ก็ไม่ทราบว่าลิเธียมอะไรอันนี้ผมก็ไม่แน่ใจนะ ก็ประกบกันมาสามก้อนนะครับ นี่ครับ ก็อันนี้ เขาบอกสเปคมาว่าเออก้อนละ ยี่สิบ แอมป์นะครับ อันนี้ เดี๋ยวจะไปแพ็คเป็นเออ แบตเตอรี่ สิบสอง โวลต์นะครับ เดี๋ยวผมจะไปทำ อีกทีนะครับ ตัวนี้ ก็เขาแถมมาด้วยนะครับ ผมขอให้เขาแถมของมาให้ด้วยที่แรกผมจะเอาแบตอีก อีกแบบนึงนะครับ เอามาทำ power bank นะครับ แต่ ดันไปเจอแบตนี้นะครับ พี่เขาเอาแบตนี้ให้ดูก็เลยขอซื้อมานะครับ วันนี้ แล้วก็เขาก็ได้แถมไอ้นี่มาด้วยนะครับ เป็นพอร์ต ยู เอส บี สำหรับทำ power bank นะครับ ก็พี่เขาบอกเขาเห็นผมอยากทำ power bank นะครับ เขาก็เลย แถมเอ่อพอร์ต ยู เอส บี มาให้แล้วก็ ฐาน หนึ่งแปดหกห้าศูนย์ นะครับ เขาบอกว่าจะแถมให้ หก ก้อนนะครับ แต่เท่าที่ดูมาเขาให้มา สิบสอง ก้อนเลยนะครับ ก็ ดีมากเลยนะครับ นี่ครับ ก็ขอบคุณพี่คนนั้นมากเลยนะครับ ที่เขา แถมอุปกรณ์มาให้นะครับ ที่จริงเขาจะแถมบอร์ด power bank กับ เอ่อแบตตัวนี้นะครับ แต่ว่าตอนนั้นพี่เขาบอกว่าเขาลืมบอร์ดตัวนี้นะครับ คือเขาบอกว่าจะเอาให้ผมแล้ว แต่ว่าพอตอนเขาเอา ของจะมาส่งนะครับ เขาลืมเอา เอ่อบอร์ดนี้มานะครับ เขาก็เลยบอกว่า เดี๋ยวถ้าจะเอาบอร์ดนี้ด้วยต้องส่งวันพรุ่งนี้ แต่ถ้า ไม่เอานะครับ ผมไม่เอาเขาก็จะส่งให้ตอนนั้นเลย แต่ว่าผมก็บอกว่า เออรอพรุ่งนี้ก็ได้นะครับ ทีนี้เขา วันต่อมานะครับ เขามาส่งของนะครับ เขาก็ได้แพ็คนะครับ แล้วเขาจะก็ได้แถมเออ แบตตัวนี้มาให้ด้วยนะครับ ก็ขอบคุณพี่เขามากเลยนะครับ ก็ เป็น คนที่ขายของแล้วมีน้ำใจมากนะครับ ก็ใจดีนะครับ แถมของมาให้เยอะเลยนะครับ ก็ขอบคุณมากเลยนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ มีเพียงเท่านี้ครับ เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ